สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับการรู้สารสนเทศในหน่วยที่ 1 กันไปแล้ว ในหน่วยนี้พี่คนสวยจะช่วยให้น้องๆ สามารถพัฒนาทักษะการรู้สารสนเทศ ผ่านทักษะ 5 ประการดังนี้ค่ะ ทักษะที่ 1 ความสามารถในการตระหนักรู้ถึงความต้องการสารสนเทศ เป็นทักษะที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ เพื่อให้รู้ถึงความต้องการสารสนเทศของตนเอง ไม่ใช่แค่รู้นะคะน้องๆ แต่ต้องตระหนักได้ว่าสารสนเทศที่น้องๆต้องการนั้น มีความสำคัญอย่างไร รวมถึงพิจารณาวางแผนในการสืบค้น เพื่อแก้ปัญหาตามจุดมุ่งหมายที่กำหนดค่ะ ทักษะที่ 2 ความสามารถในการค้นหาสารสนเทศ ในการค้นหาสารสนเทศตามความต้องการนั้น น้องๆ จะต้องเข้าใจถึงลักษณะและแหล่งของสารสนเทศที่ต้องการ นอกจากนี้ น้องๆ ยังต้องรู้จักเครื่องมือที่ใช้ในการค้นหา รวมทั้งกลยุทธ์และเทคนิคที่จำเป็น เพื่อให้สามารถเข้าถึงสารสนเทศที่น้องๆ ต้องการได้มากที่สุดค่ะ ทักษะที่ 3 ความสามารถในการประเมินสารสนเทศ เนื่องด้วยในปัจจุบันสารสนเทศมีอยู่มากมาย จนบางครั้งก็มีมากจนเกินความต้องการ เราจึงจำเป็นจะต้องมีเกณฑ์ในการคัดเลือกสารสนเทศ ให้มีความเหมาะสมเพียงพอ เพื่อให้ได้สารสนเทศที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง ทำให้งานที่น้องๆค้นคว้ามีความน่าเชื่อถือ และมีความถูกต้องสมบูรณ์นั่นเองค่ะ โดยเนื้อหาในส่วนของความสามารถในการประเมินสารสนเทศนั้น จะอยู่ในหน่วยที่ 3 และ 4 ที่น้องๆ จะได้เรียนเป็นลำดับถัดไปนะคะ ทักษะที่ 4 ความสามารถในการประมวลผลสารสนเทศ เมื่อได้สารสนเทศที่เพียงพอแล้ว ก็จำเป็นที่จะต้องนำสารสนเทศที่ได้ทั้งหมด มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ โดยการจัดระเบียบสารสนเทศขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตามหลักการและจุดมุ่งหมายที่น้องๆต้องการนำเสนอ รวมทั้งตอบคำถามตามประเด็นปัญหาที่ต้องการ ซึ่งเราจะพูดถึงวิธีการในการประมวลผลสารสนเทศกันในหน่วยที่ 5 น้องๆอดใจรอกันอีกนิดนะคะ ต่อมาทักษะที่ 5 ความสามารถในการใช้และการสื่อสารสารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นทักษะที่นำสารสนเทศที่ผ่านการสังเคราะห์แล้ว มาเผยแพร่หรือนำไปใช้ในการแก้ปัญหา ซึ่งน้องๆจำเป็นจะต้องคำนึงถึงจริยธรรมในการใช้สารสนเทศเสมอนะคะ และในส่วนของการนำสารสนเทศไปใช้นั้น น้องๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยที่ 6 ต่อไปค่ะ สำหรับในหน่วยนี้ พี่คนสวยจะพาน้องๆไปพัฒนาทักษะที่ผู้รู้สารสนเทศจำเป็นต้องมีเป็นอันดับแรก นั่นก็คือความสามารถในการวิเคราะห์ และกำหนดความต้องการสารสนเทศ ซึ่งน้องๆสามารถเริ่มวิเคราะห์และกำหนดความต้องการได้โดย การกำหนดหัวข้อที่ต้องการจะค้นคว้า และทำความเข้าใจให้ชัดเจน โดยเชื่อมโยงระหว่างสารสนเทศที่ต้องการกับความรู้ที่มีอยู่ก่อนเบื้องต้น เพื่อให้ได้แนวคิดที่ชัดเจนและสมบูรณ์ขึ้น ต่อมาคือการกำหนดแนวคิดหลักและสาระสำคัญ โดยการตั้งคำถามเกี่ยวกับหัวข้อที่กำหนด จากนั้นแปลงข้อคำถามให้เป็นประเด็นแนวคิด หรือหัวข้อย่อยในการศึกษา ซึ่งน้องๆอาจจะใช้ Concept Map หรือแผนที่ความคิดรูปแบบต่างๆ มาช่วยในการสรุป หรือทำความเข้าใจกับประเด็นและหัวข้อนั้น เมื่อทำการวิเคราะห์ประเด็นแนวคิดหลัก และประเด็นแนวคิดย่อยในหัวข้อที่กำหนดได้แล้ว ให้น้องๆนำแนวคิดเหล่านั้นมากำหนดเป็นคำสำคัญ หรือ keyword เพื่อใช้เป็นคำค้นในการสืบค้นสารสนเทศต่อไปค่ะ